ความคิดเห็น แพนเค้ก หลังถูกเหน็บไม่เหมาะเข้าชิงนักแสดงนำหญิงนาฏราช เป็นหนึ่งในแคนดิเดตผู้ท้าชิงรางวัลสำหรับนักแสดงนำ รางวัลนาฏราชประจำปี 2563 สำหรับนางเอกสาวเรื่องราวดีๆ แพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ ที่เป็นตัวแทนของช่อง True for You เข้าชิง จากละครเรื่องศรีอโยธยา 2 อย่างไรก็ตามดูเหมือนการติด1ใน 5 นี้ของแพนเค้กจะมีดราม่าเล็กๆจากชาวเน็ตตามมาว่า บทบาทจากศรีอโยธยาไม่น่าจะถึงกับส่งให้เธอเข้าชิงนำหญิงยอดเยี่ยมได้ หากเข้าชิงจริง สมควรเป็นจากเรื่อง Voice สัมผัสเสียงมรณะมากกว่า แล้วยิ่งปีนี้มีประเด็นข้อกังขากับการที่เบลล่า ราณี และใหม่ เจริญปุระ สองนักแสดงนำหญิงจากเรื่องกงกรรมไม่มีชื่อเข้าชิงก็ยิ่งกระทุ้งให้ดราม่าเข้มข้นขึ้น